สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เราพามาชมกับบ้านมือสองนะคะ หลังนี้รีโนเวทหน่อยทาสีเปลี่ยนใหม่แค่นั้นนะคะ สวยงามเลยค่ะทุกท่านทรงสวยอยู่แล้วนะคะ พร้อมเข้าอยู่ค่ะ อยู่ใกล้ตลาดทรัพย์ไพรวัลย์ เอกสารเป็นโฉนดนสสี่จครุฑแดงนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น พร้อมที่ดินค่ะ อยู่ในแนวของสไตล์บ้านสวนนะคะ หลังนี้มีระเบียงสำหรับรับลมเย็นๆด้วยนะคะสำหรับชมวิวเลยค่ะทุกท่าน เนื้อที่ สองร้อยเก้า ตารางวาค่ะ ราคาขายเพียง หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านชั้นบนมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ชั้นล่าง หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง ครัวแยกกับบ้าน หนึ่ง หลัง พร้อมห้องน้ำอีก หนึ่ง ห้อง สามารถทำเป็นที่พักอาศัยได้อีกหนึ่งหลังเลยทีเดียวนะคะ วิวเขาบรรยากาศดี อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ อยู่ที่ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อยเก้า ตารางวา ราคาสุดคุ้มเลยค่ะ อยู่ใกล้ตลาดทรัพย์ไพรวัลย์ อยู่ใกล้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อยู่ใกล้อบต.แก่งสะพา อยู่ใกล้วัดพุทธ อยู่ใกล้โบสถ์คริสต์ อยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเลยค่ะ JK โนเพียงมาแนะนำให้ชมนะคะ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ